วันนี้ดิฉันจะพูดถึงคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง การ ขอนัดหมายเพื่อตรวจหาเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 นะคะ ศัพท์คำแรกที่จะพูดถึงในครั้งนี้คือ รัฐบาล Rijksoverheid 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 ซึ่งในบทที่ 2 ก็ได้พูดถึงแล้วนะคะ แล้วก็องค์กรนี้ที่สำคัญที่เราจะติดต่อกับเขานะคะ KKD KKD ซึ่งย่อมาจากคำว่า Gemeentelijke Gezondheidsdienst มีอยู่ทั่วประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้วสามารถหาดูใน Google ได้ว่า ที่ไหนที่ใกล้บ้านที่สุด แล้วก็ติดต่อไปที่นั่นนะคะ หรือไม่ก็ ติดต่อไปที่ เบอร์โทรศัพท์กลางเลยนะคะ แล้วก็ถามเขา หรือว่าเขาจะนัดเราเองว่า จะให้ไปที่ไหนอะไรยังไงที่ใกล้บ้าน แล้วสำคัญที่สุดนะคะ ก่อนที่จะโทรไปเนี่ย คุณจะต้องมีอาการที่ ใกล้เคียงหรือคิดว่าจะมีอาการอย่างหนึ่งอย่างใด เหมือนกับที่เคยพูดในบทแรกนะคะ ว่าจะเป็นอาการของเชื้อโคโรนาไวรัส คือคนถ้าไม่มีอาการ เขาจะไม่ได้รับนัดหมายนะคะ จะต้องมีอาการเท่านั้นเขาถึงจะรับนัดนะคะ อาการที่เราคิดว่า จะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีต่อร่างกายเรา เขาเรียกว่า klachten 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 ต่อไปนะคะ เมื่อโทรไป เราก็จะบอกเขาว่าเราต้องการจะนัดหมาย Maak een afspraak Maak een afspraak Maak een afspraak หรือจะพูดให้ย้ำให้ชัดไปกว่านี้ก็คือ ทำไมจะนัด หมายเพื่ออะไร เราก็จะบอกว่านัดหมายเพื่อตรวจเชื้อโคโรนา 2019 Corona 19 test afspraak Corona 19 test afspraak Corona 19 test afspraak แล้ว โปรดจำไว้ด้วยว่า ก่อนที่จะโทรไปเนี่ย เราจะต้องเตรียมเอกสารให้พร้อม ก็คือคุณจะต้องรู้หมายเลข ตามบัตรประชาชนของที่นี่ ซึ่งจะหาได้ที่สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ ยังไม่มีพาสปอร์ตดัช ถ้ามีพาสปอร์ตดัชก็จะอยู่ที่พาสปอร์ต ถ้ายังไม่มีก็จะอยู่ที่กรีนการ์ดที่เขาอนุโลมให้อยู่ภายในประเทศชั่วคราว แล้วก็ จะมีอยู่ที่สำหรับบางคนที่มีใบขับขี่ ก็จะมีหมายเลขตามหมายเลขประจำตัวของคุณน่ะอยู่ตรงนั้นนะคะ หมายเลขบัตรประชาชนเขาเรียกว่า Burgerservice Nummer Burgerservice Nummer Burgerservice Nummer และนี่ก็คือโทรศัพท์นะคะของ KKD นี่นะคะ ต่อไปถ้าจะไม่โทรศัพท์ก็สามารถ ติดต่อ ผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือได้ด้วยการใช้ออนไลน์ วิธีใช้ออนไลน์นะคะ ออนไลน์ กดไปที่เว็บไซต์ของ KKD นี่คือเว็บไซต์ของ KKD แล้วเขาก็จะมีช่องให้บอกว่า online afspraak นะคะ online afspraak อยู่ตรงนี้นะคะ afspraak คือนัดหมาย แล้วก็ทำพิธีกรอก ไปตามระบบที่เขาขึ้นมาให้กรอกนะคะ หรือไม่อีกวิธีหนึ่งก็คือ ติดต่อ แสดงตัวตนผ่าน ระบบนี้นะคะ ระบบแสดงตัวตนที่เขาเรียกว่า DigiD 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 การเข้าระบบนี้สามารถผ่าน เว็บไซต์ของรัฐบาลได้นะคะ กดไปที่ตรงนี้เลยเว็บไซต์ของรัฐบาล ระบบ DigiD นี่ เท่าที่ทุกคนทราบนะคะ คือเราจะต้องมี password ซึ่งเราจะต้องจำ หลังจากที่ได้รับการตรวจเพื่อหาเชื้อแล้ว ก็จะทราบผลภายใน 48 ชั่วโมง ซึ่งเขาจะโทรศัพท์มาหาเรานะคะ ผลของการตรวจ Uitslag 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 แล้วถ้าผลของการตรวจออกมาเป็นลบ จะพูดว่า negatief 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 ถ้าผลของการตรวจออกมาเป็นบวก Positief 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 แล้วถ้าติดเชื้อขึ้นมา พูดว่า besmet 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 แล้วเมื่อติดเชื้อก็สามารถแพร่เชื้อได้ การแพร่เชื้อ เรียกว่า หรือว่าพูดว่า verspreiding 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 แล้วก็การอยู่ที่บ้านหรือกักตัวอยู่ที่บ้านพูดว่า thuis blijven thuis blijven อยู่บ้าน thuis blijven แค่นี้นะคะสำหรับบทเรียนวันนี้ หากท่านชอบวิดีโอโปรดกดไลค์กดแชร์ หรือกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆ ผลงานอย่างอื่นของดิฉันติดตามได้ที่เว็บไซต์ rachaneevan.com ขอให้ท่านโชคดี สวัสดีค่ะ